เพื่อนๆวันนี้จะพามาซ่อมทีวี Sony รุ่น เค แอล วี ขีด สี่แปด ดับเบิลยู หกห้าศูนย์ ดี อาการมีภาพไม่มีเสียงเร่งเสียงจนสุดแล้วนะเพื่อนๆทีวีก็เร่งแล้วก็ยังไม่มีเสียงครับเพื่อนๆมาดูกันครับ อาการแบบนี้เราเลือกมาเราต้องมาเช็คลำโพงก่อนนะเพื่อนๆนะ มาเช็คลำโพงก่อนลำโพงเช็คยังไงก็ใช้ ง่ายๆก็มิเตอร์คูณหนึ่งวัดเลยถอดปลั๊กก่อนนะเพื่อนๆนะ นี่ คูณหนึ่งเนี่ย เช็คเลยนะ เช็คว่าขั้วลำโพงขาดไหมลำโพงขาดไหม นี่เราวัดแล้วไม่ขาดนะเข็มมิเตอร์ก็ขึ้นทั้งสองฝั่งนะเพื่อนๆนะเรารู้แล้วว่าลำโพงไม่ขาด <coughs> ถ้าลำโพงไม่ขาดก็สรุปเสียอยู่ในบอร์ดนี้แหละเป็นเมนบอร์ดเป็น บอร์ดเดียวที่ใช้อยู่ในเครื่องนี่นะภาคขยายจะอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆนะ ถ้าจะเอาให้จบเลยก็เปลี่ยนบอร์ดเลยง่ายๆแต่มันก็จะยากตรงที่ราคาเพราะว่าทุกอย่างอยู่ในนี่บอร์ดโซนี่ก็แพงด้วย มีวิธีแก้ไขนะเพื่อนๆนะ <coughs> มีวิธีแก้ไขเราจะแก้ยังไงวิธีที่หนึ่ง วิธีที่หนึ่ง เปลี่ยน ไอ ซี นะเพื่อนๆนะ เปลี่ยน ไอ ซี ตัวนี้คิดว่า เล็กไม่เล็กนะแต่เป็นวิธีแต่ไม่รู้ทำจะเราจะทำยังไงก็แล้วแต่นะ เล็กไม่เล็กอันนี้ปลายปลายหัวแรงไอ้ปลายมิเตอร์นี่เป็นปลายมิเตอร์ปลายเข็มนี่ ยังมองว่าเล็กแล้ว อันนี้ ไอ ซี ตัวนี้ เล็กมากดูขาดิเพื่อนขาเนี่ยเล็กกว่า กว่ามิเตอร์ปลายเข็มอีกนะ ขา แล้วเราไม่เลือกวิธีเปลี่ยนเพราะว่าถ้ามี ไอ ซี ก็คงเปลี่ยนไปก็ไม่รู้จะได้ไม่ได้นะเพราะว่ามันมันมันเล็กนะเพื่อนๆนะ มีอีกวิธีหนึ่งนะยกเว้นเปลี่ยนบอร์ดนะครับ ให้ลูกค้า ต้องถามลูกค้าก่อนว่าใช้กล่องอะไร ถ้าเป็น ถ้าเป็นกล่อง เอช ดี นี่เราต้องให้เขาเสียบสาย เอ วี ด้วย สาย เอ วี คือนี่เพื่อนๆนี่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  นี่ เหลืองขาวแดงเนี่ยเราเสียบเอาเสียงมันนะเพื่อนๆนะ เสียบเอาเสียงมัน เสียบเข้าไปแล้วก็เสียบปลั๊กดูนะเพื่อนๆทีนี้ เสียบปลั๊กดูให้มันเห็นภาพซะก่อน มีวิธีนะเพื่อนๆนะใช้แอมจิ๋วนะเพื่อนๆนะ ใช้แอมจิ๋วแอมจิ๋วเพื่อ เพื่อมาต่อเข้าสัญญาณตัวนี้นะเพื่อนๆนะ นี่ ไอ L กับ R เนี่ย ต่อสัญญาณ Input มาเอาตัวนี้ แล้วก็เร่งไว้ให้พอดีแล้ว control ในในรีโมทกล่องเลยอย่างเดียวนะ control เสียงเนี่ยเบาหรือ หนักหรือเบาเนี่ยอยู่ในกล่องอย่างเดียวนะเพื่อนเดี๋ยวจะทำให้ดูนะ อันนี้เป็นแนวทางนะ อาจจะไม่จบ ทุกส่วนแต่ว่าตัวนี้ลูกค้าเขาให้เปลี่ยนบอร์ดนะ แต่จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเฉยๆ ลูกค้าให้เปลี่ยนบอร์ด บางทีเราไม่อยากเปลี่ยนเปลี่ยนบอร์ดหลายบาทนะเพื่อนๆนะเป็นบอร์ดหลายบาท ถ้าเราไม่อยากเปลี่ยนก็ให้ลูกค้า ต้องเป็นกล่องที่มี เอ วี กับ เอช ดี ด้วยนะ ปกติเขาใช้ เอช ดี นะ ถ้าใช้ เอช ดี ถ้าเราไม่เสียบตัวนี้ด้วยเสียงจะไม่ออก ถ้าเราในกรณีที่เราดัดแปลง ใช้แอมจิ๋วนะเพื่อนๆนะ แอมจิ๋วยังไง นี่คือแอมจิ๋ว แอมจิ๋วตัวนี้กินไฟห้าโวลต์นะเพื่อนๆทำยังไงเราก็หาแหล่งจ่ายไฟห้าโวลต์นี่ ต่อเข้าห้าโวลต์นะเพื่อนๆนะ แล้วก็ลบก็ลงกาว อ่า ไฟได้แล้ว ลบได้แล้วง่ายๆ แล้วตัวนี้ input ตัวนี้ เดี๋ยวพูดทีหลัง input นะ อ่า เอา เอาตัวนี้เนี่ย เอาขวาเนี่ย ก็ต่อเข้าลำโพงฝั่งขวาง่ายๆนะเพื่อนๆนะ ตัดลำโพงฝั่งขวาเนี่ย ตัดตรงนี้เลยเนี่ย ตัดขั้วตรงนี้เลยเนี่ย ตัดตรงตรงตรงขั้วเลยนะเพื่อนๆนะ ตัดตรงขั้วฝั่งซ้ายฝั่งขวาง่ายๆ นี่เห็นไหม นี่ ตัดตรงขั้วตรงนี้ ตัดแล้วก็จิ้มไปฝั่งขวา อีกฝั่งหนึ่งจิ้มมาฝั่งซ้าย บวกใส่บวก ลบใส่ลบ นะเพื่อนๆนี่เห็นไหม อ่า อันนี้ลบฝั่งซ้าย อันนี้ลบฝั่งขวา ต่อเข้าไปเลย อันนี้ลบ ฝั่งขวา อันนี้ลบ ไอ้บวกฝั่งขวาก็ต่อเข้าไป สมมุติเราต่อเข้าไปแล้วนะครับ เพื่อนๆ input ตัวนี้ อ่า แล้วก็ต่อ สัญญาณ input ตัวนี้ก็ ตรงกลางตัวนี้จะเป็นกาวนะเพื่อนๆนะ ต่อเข้าไปตรงกาวเลยนะ อันนี้คือเป็นเทคนิคของช่างที่ไม่ต้องเก่งมากนะครับ เพื่อนๆทำได้ ตัวนี้ อ่า พูดอีก ต่อตัวนี้เข้าไปหากาว บอร์ดเล็กๆเราจะซ่อนไว้ตรงไหนก็ได้ ขอให้มันดังซะก่อนนะเพื่อนๆนะ เหลือแต่ L input กับ R input อ่ะ แล้วเราก็ต่อ L input เข้าไปหา L นี่คือสีแดงนี่ เห็นไหมเพื่อนนี่ มันจะมีขั้วของมันอยู่นะ เดี๋ยวจะมาสาธิตให้ดู เดี๋ยวซูมก่อนนี่ ตรงนี้เป็น L ฝั่ง I input ของเราที่จะไปเข้า out ฝั่งซ้าย แล้วก็ตัวนี้เป็น out ฝั่งขวานะเพื่อนๆนะ เอาวิธี วิธีอันนี้จะเอาสัญญาณ input จากที่อื่นนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวต่อลงกาวก่อน จะจิ้มให้ดูเฉยๆว่ามันจะมีเสียงขึ้นมาเลยนะ นี่สัญญาณนี่ นี่สัญญาณเนี่ย พร้อมแล้วจิ้มเลยนะเพื่อนๆนะ
เออ
นั่น
อ่ะเดี๋ยวตามกันต่อนะฮะ
นั่น อ่ะแล้วแล้วฝั่งขวา
หน่อยดีกว่านะผมเองก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้มานานแล้วสักระยะ
นั่น แค่นี้นะเพื่อนๆนะ ก็ทบทวนอีกนิดนึง เอาต่อไฟห้าโวลต์เข้ามา ปั๊บแล้วก็ลบนี่ก็ลงกาวกาวก็แท่นเครื่องเป็นเหล็กเป็นอะไรก็ได้แต่ จะให้โอเคก็ต้องต่อเข้าไปหา กาวของบอร์ดนะนะเพื่อนๆมันไม่ยากหรอกนะต้องเป็นช่าง ไม่ใช่ช่างก็คือทำยากถ้ามีความรู้นิดหน่อยก็ทำได้ อันนี้ลำโพงบวกข้างขวาอันนี้ลำโพงลบข้างขวา อันนี้ข้างซ้ายไอ้บวกลบต่อเข้าไปเลยง่ายๆสายลำโพงมันก็มาเข้าขั้วของมันอยู่แล้ว คือตรงนี้นี่ตัดออกมันมีสี่เส้นเนี่ยตัด เมื่อกี้เข้าไปเลยแล้วก็อินพุต ต่อจาก R เข้า R L เข้า L กาวลงกาวนะเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวกิ้มให้ดูอีกรอบนะเพื่อนๆนะ เป็นแนวทางนะเพื่อนถ้าเปลี่ยนบอร์ดไม่ต้องมาคุยกันก็เปลี่ยนเข้าไปเลยในกรณีที่เราไม่เปลี่ยนบอร์ดนะ เอาจิ้ม
มา ทำให้สายพันธุ์
นะ ฝั่งขวาฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วก็เร่งเสียง
เอ็นบี หนึ่ง
กล่องนะปกติแล้วเวลาเราใช้งาน เราจะเร่งเสียงไอไอทีวีเราจะเร่งไว้ประมาณสัก ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเราก็ค่อยไปควบคุมในกล่องนะเพื่อนนะ มันก็ใช้อย่างนี้อยู่แล้วส่วนใหญ่คนก็ไม่ใช้อยู่ในเครื่องทีวีหรอกที่ไปเร่งเสียงผ่อนเสียงเนี่ยต้องเล่นตัวนี้ตัวเดียวให้มันจบเลยประมาณนี้นะเพื่อนๆนะจะไม่ได้ยุ่งยาก เป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆ